เมแกนกลืนน้ำลายและจ้องหน้าโซฟี โซฟีก้มศีรษะให้เธออย่างสง่างาม และรุนหลังฮาวไปที่ประตูกระจกลายคลื่นบานนั้น ใบหน้าของไมเคิลแดงก่ำ โซฟีเห็นฮาวหันกลับไปถามเมแกนว่า รถคันเก่าของผมยังอยู่ในโรงรถหรือเปล่าครับ หรือว่าพี่ก็ขายมันไปแล้วด้วย เธอเป็นคนเดียวที่ถือกุญแจไว้นี่ เมแกนตอบอย่างเศร้าๆ นั่นดูคล้ายจะเป็นคำลา ประตูหน้าบ้านกระแทกปัง ฮาวพาพวกเธอไปที่สิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยมสีขาวหลังหนึ่งที่สุดทางราบสีดำ เขาไม่เอ่ยถึงเมแกนสักคำ ฮาวพูดพลางไขประตูบานกว้างของสิ่งก่อสร้างนั้น ผมคิดว่าคุณครูจอมเฮี้ยบคงจะมีหนังสือครับ โซฟีหวังว่าเธอจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นไปเสีย พวกเธอขึ้นไปบนรถที่ไม่ได้เทียมม้าและทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วน่าหวาดเสียว มันส่งกลิ่นคำรามและสะเทือนไปทั้งคันระหว่างที่พุ่งไปตามถนนชันที่สุดเท่าที่โซฟีเคยเจอ ถนนนั้นชันเสียจนโซฟีนึกสงสัยว่าเหตุใดบ้านเรือนที่เรียงรายอยู่สองข้างทางจึงยังไม่ไถลลงไปกองอยู่ตีนเนิน เธอหลับตาและจับชิ้นส่วนที่ฉีกออกมาจากที่นั่งเสียแน่น ภาวนาให้การเดินทางจบลงโดยเร็ว โชคดีที่รถหยุดวิ่ง พวกเธอไปถึงถนนราบเรียบที่มีบ้านแออัดอยู่สองฝั่ง ตรงข้างหน้าต่างบานใหญ่บานหนึ่ง รูดม่านสีขาวปิดไว้ มีป้ายเขียนว่า ร้านปิด ทว่าถึงแม้ป้ายจะบอกไว้อย่างนั้น แต่เมื่อฮาวกดปุ่มที่ประตูบานเล็กๆข้างกระจก มิสแอนโกเรียนก็มาเปิดประตู ทุกคนมองไปที่เธอ สำหรับคุณครูแสนเฮี้ยบแล้ว มิสแอนโกเรียนดูเด็กอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งยังรูปร่างสมส่วนและดูดี เธอไว้ผมตรงดำขลับล้อมกรอบใบหน้ารูปหัวใจสีน้ำตาลมะกอก และดวงตาสีน้ำตาลกลมโต สิ่งเดียวที่บ่งบอกถึงความเข้มงวดของเธอคือ ดวงตาโตฉลาดเฉลียวที่มองตรงมา และดูราวกับจะประเมินพวกเธออย่างรวดเร็ว ฉันขอเดาว่าคุณจะต้องเป็นโฮเวลล์ เจนกินส์ มิสแอนโกเรียนพูดกับฮาว เสียงของเธอทุ้มและน่าฟัง มีวี่แววสนุกสนานและมั่นใจ ฮาวตะลึงไปชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นรอยยิ้มก็วาบขึ้น และโซฟีคิดว่านี่คงเป็นการโบกมืออำลาความฝันอันแสนหวานของเลตตี้และมิสซิสแฟร์แฟกซ์เสียแล้ว มิสแอนโกเรียน เธอเป็นสุภาพสตรีแบบที่เชื่อได้ว่าฮาวจะต้องตกหลุมรักในทันที รวมทั้งไม่ใช่แค่ฮาว ไมเคิลก็มองเธออย่างชื่นชมเช่นกัน และแม้ว่าบ้านทุกหลังรอบๆนี้จะดูร้างผู้คน แต่โซฟีก็ไม่สงสัยเลยว่าในบ้านเหล่านั้นจะต้องเต็มไปด้วยผู้คนที่รู้จักทั้งฮาวและมิสแอนโกเรียน ซึ่งกำลังคอยเฝ้าดูอยู่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นต่อไปอย่างสนอกสนใจ โซฟีรู้สึกได้ถึงดวงตาที่เธอมองไม่เห็นเหล่านั้น ที่มาร์เก็ตชิปปิ้งก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน และคุณคงเป็นมิสแอนโกเรียนสินะครับ ฮาวพูด ผมขออภัยที่มารบกวน แต่เมื่อสัปดาห์ก่อนผมทำเรื่องผิดพลาด เพราะความโง่เขลาของผมเอง ผมหยิบเอาการบ้านภาษาอังกฤษของหลานชายไป แทนที่จะเป็นเอกสารสำคัญที่ผมควรจะถือติดตัว ผมรู้มาว่านีลส่งเอกสารนั้นให้คุณ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาไม่ได้เลี่ยงงาน ใช่ค่ะ มิสแอนโกเรียนตอบ เข้ามารับคืนไปสิคะ โซฟีแน่ใจว่าดวงตาที่อยู่ในบ้านเหล่านั้นกำลังเบิ่งกว้างและกำลังชะเง้อมอง ขณะที่ฮาว ไมเคิล และเธอพากันเคลื่อนขบวนเข้าประตูบ้านของมิสแอนโกเรียน และขึ้นบันไดไปยังห้องนั่งเล่นขนาดกะทัดรัดจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย มิสแอนโกเรียนหันมาพูดกับโซฟีอย่างเอาใจใส่ คุณนั่งลงก่อนเถอะค่ะ โซฟียังคงขาสั่นไม่หายจากการนั่งรถไม่มีม้าลาก เธอนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งในสองตัวอย่างยินดี เก้าอี้นั่งไม่สบายนัก ห้องของมิสแอนโกเรียนไม่ได้ออกแบบเพื่อผ่อนคลายแต่เพื่อทำงาน หลายสิ่งในห้องนี้ดูจะแปลกประหลาด แต่โซฟีรู้จักหนังสือที่เรียงเป็นแถวชิดผนัง และกองกระดาษบนโต๊ะ รวมทั้งตั้งแฟ้มระเกะระกะบนพื้น เธอนั่งลงพลางมองดูไมเคิลจ้องมิสแอนโกเรียนอย่างอายๆ และฮาวเดินหน้าโปรยเสน่ห์ คุณรู้ได้ยังไงครับว่าผมเป็นใคร ฮาวถามเรียกความสนใจ คุณดูจะเป็นที่มาของเรื่องซุบซิบหลายเรื่องในเมืองนี้นี่คะ มิสแอนโกเรียนตอบ สาละวนอยู่กับการรื้อกองกระดาษบนโต๊ะ แล้วคนที่ซุบซิบพวกนั้นบอกอะไรกับคุณบ้างครับ ฮาวถาม เขาพิงตัวสบายๆกับขอบโต๊ะ และพยายามสบตากับมิสแอนโกเรียน คุณมักหายตัวไปและกลับมาอย่างลึกลับก็เรื่องหนึ่งละ มิสแอนโกเรียนตอบ แล้วอะไรอีกครับ ฮาวมองตามการเคลื่อนไหวของมิสแอนโกเรียน ด้วยท่าทางที่โซฟีรู้ว่าโอกาสเดียวของเลตตี้ก็คือ มิสแอนโกเรียนต้องตกหลุมรักฮาวเดี๋ยวนั้น ทว่ามิสแอนโกเรียนไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น เธอพูดว่า ก็หลายเรื่องค่ะ แต่ไม่มีเรื่องที่ชมคุณ และทำให้ไมเคิลหน้าแดงด้วยการมองไปที่เขาและโซฟีอย่างกับจะบอกเป็นนัยว่าพวกเขาไม่ควรได้ยินเรื่องนี้ เธอยื่นกระดาษสีออกเหลืองขอบหยับให้ฮาว นี่ค่ะ เธอพูดอย่างเอาการเอางาน คุณรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร แน่นอนครับ ฮาวตอบ กรุณาบอกฉันทีเถอะค่ะ มิสแอนโกเรียนขอร้อง ฮาวรับกระดาษมา มือไม้วุ่นวายเล็กน้อย เมื่อเขาพยายามจะจับมือของมิสแอนโกเรียนไปพร้อมกัน มิสแอนโกเรียนมีชัยในความชุลมุนครั้งนี้ เธอซ่อนมือไว้ข้างหลัง ฮาวยิ้มหวานและส่งกระดาษให้ไมเคิล นายบอกเธอสิ ใบหน้าแดงก่ำของไมเคิลสดใสขึ้นทันทีที่เขามองไปยังกระดาษ นี่คือเวทมนต์ฮะ ผมผสมเวทมนต์บทนี้ได้ นี่คือเวทมนต์ขยายขนาดใช่ไหมฮะ ฉันคิดไว้แล้วไม่มีผิด คำพูดของมิสแอนโกเรียนแฝงแววตำหนิ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะทำอะไรกับของแบบนี้ มิสแอนโกเรียนครับ ฮาวพูด ถ้าคุณได้ยินเรื่องพวกนั้นที่เกี่ยวกับผมมา คุณควรจะรู้ไว้ว่าผมเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องคาถาและเวทมนต์ ดูเหมือนคุณกำลังสงสัยว่าผมกำลังศึกษามนต์ดำ ผมรับรองครับว่าผมไม่เคยสนใจเวทมนต์พวกนั้นมาก่อนเลยในชีวิต โซฟีไม่อาจห้ามตัวเองไม่ให้ทำเสียงหึในลำคอเบาๆกับคำโกหกพกลมนั้น สาบานด้วยเกียรติของผมเลยครับ ฮาวเสริมและขมวดคิ้วใส่โซฟีอย่างไม่พอใจ เวทมนต์บทนี้มีไว้เพื่อการศึกษาเท่านั้นครับ มันเก่าแก่และหายากมาก ผมถึงอยากได้มันคืน แล้วคุณก็ได้มันคืนไปแล้วค่ะ มิสแอนโกเรียนตอบอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่คุณจะกลับ คุณคงไม่ว่าอะไร ถ้าจะคืนการบ้านให้ฉันใช่ไหมคะ ถ่ายเอกสารต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ ฮาวหยิบกระดาษสีเทาออกมาอย่างเต็มอกเต็มใจ และถือไว้ห่างเกินกว่าที่เธอจะเอื้อมถึง กวีบทนี้ เขาพูด รบกวนจิตใจผมครับ ผมนี่ช่างโง่จริงๆ แต่ผมจำบทที่ต่อจากนี้ไม่ได้ ของวอลเตอร์ ราลีใช่ไหมครับ มิสแอนโกเรียนมองเขาด้วยสายตาตำหนิ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ นี่เป็นของจอห์นดัน และค่อนข้างเป็นที่รู้จักดีทีเดียว ถ้าคุณอยากกระตุ้นความทรงจำ ดิฉันก็มีหนังสืออยู่นะคะ ขอบคุณครับ ฮาวตอบ มองจากสายตาของเขาที่ตามติดมิสแอนโกเรียนขณะที่เธอเดินไปยังชั้นหนังสือ โซฟีรู้เลยว่านี่แหละสาเหตุที่แท้จริงที่ฮาวเข้ามายังดินแดนแปลกประหลาดแห่งนี้ ซึ่งครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ ทว่าฮาวไม่พลาดโอกาสที่จะยิงนกสองตัวด้วยกระสุนนัดเดียว มิสแอนโกเรียนครับ เขาพูดเสียงอ้อนวอน ตามองตามร่างของเธอ และเอื้อมไปหยิบหนังสือ คุณจะลองพิจารณารับคำชวนไปรับประทานอาหารค่ำกับผมคืนนี้ไหมครับ มิสแอนโกเรียนหันกลับมา พร้อมกับหนังสือเล่มโตในมือ มองดูเคร่งขรึมกว่าเคย ฉันไม่รับค่ะ เธอตอบ มิสเตอร์เจนกินคะ ฉันไม่ทราบว่าคุณได้ยินเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวฉันมาบ้าง แต่คุณคงเคยได้ยินนะคะ ว่าฉันยังถือว่าตัวเองมั่นหมายอยู่กับเบน ซุลลิแวน ไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนเลยครับ ฮาวตอบ คู่หมั้นของดิฉันค่ะ มิสแอนโกเรียนตอบ เขาหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน เอาละ คุณอยากให้ดิฉันอ่านกลอนบทนี้ให้คุณฟังไหมคะ เชิญครับ ฮาวตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน เสียงของคุณน่าฟังมากครับ ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะเริ่มต้นที่บทที่สอง มิสแอนโกเรียนพูด ในเมื่อคุณมีบทแรกอยู่ในมือแล้ว เธออ่านได้ไพเราะมาก ไม่เพียงแต่เป็นจังหวะจะโคน แต่ยังทำให้กลอนบทที่สองฟังคล้องจองกับบทแรกอีกด้วย ทั้งที่ในความเห็นของโซฟีนั้นมันไม่สัมผัสกันเลยสักนิด แม้เกิดมาจักต้องยลภาพประหลาด สิ่งซึ่งไม่อาจทัศนาด้วยตาเห็น แล่นผ่านสิบพันวันคืนมิวายเว้น จวบจนเส้นเกศาขาวดั่งผ่านกาล เมื่อนั้นเจ้าจักหวนกลับบอกกล่าว ซึ่งอัศจรรย์เรื่องราวที่ผันผ่าน และสาบานว่าไม่อาจพบพาน ที่ซึ่งหญิงงามผู้จริงใจได้สถิต แม้เจ้า ใบหน้าของฮาวซีดลงอย่างน่าตกใจ โซฟีมองเห็นเหงื่อซึมทั่วทั้งใบหน้า ขอบคุณครับ เขาพูด พอเท่านี้ล่ะครับ ผมคงจะไม่รบกวนให้คุณอ่านจนจบ แม้กระทั่งผู้หญิงดีๆ ก็ไม่มีอยู่แม้ในบทสุดท้ายสินะครับ ผมจำได้แล้ว ผมนี่โง่จริงๆ จอห์น ดันใช่แล้วครับ มิสแองเกเรียนลดมือที่ถือหนังสือลง และมองฮาว ฝืนยิ้ม เราคงจะต้องไปแล้วครับ คุณแน่ใจนะครับว่าคุณจะไม่เปลี่ยนใจเรื่องอาหารค่ำ ไม่ค่ะ มิสแองเกเรียนตอบ คุณสบายดีนะคะ มิสเตอร์เจนกินส์ สบายมากครับ ฮาวตอบ เขาเร่งให้ไมเคิลกับโซฟีเดินลงบันได และเข้าไปในรถไม่มีม้าลากน่าสยองขวัญคันนั้น ดวงตาที่ซ่อนอยู่ในบ้านจะต้องคิดว่ามิสแองเกเรียนไล่พวกเธอออกมาด้วย ดาบเป็นแน่ ถ้าจะตัดสินจากความเร็วที่ฮาวดันพวกเธอเข้าไปในรถและขับจากมา เกิดอะไรขึ้นฮะ ไมเคิลถามเมื่อรถส่งเสียงครางกระหึ่มและล้อบดกับถนนขณะไต่ขึ้นเนินไปอีกครั้ง โซฟียึดชิ้นส่วนเล็กๆของที่นั่งไว้อย่างสุดชีวิต ฮาวแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ดังนั้นไมเคิลจึงรอจนกระทั่งฮาวเก็บรถไว้ในโรงรถก่อนถามอีกครั้ง ไม่มีอะไร ฮาวตอบอย่างใจลอย นำทางกลับไปยังบ้านสีเหลืองที่เขียนไว้ว่าริเวนเดล แค่แม่มดแห่งทุ่งร้างตามมาจัดการฉันด้วยคำสาปของนางได้สำเร็จ ซึ่งเรื่องนั้นก็ต้องเกิดขึ้นไม่เร็วก็ช้าอยู่แล้ว เขาดูเหมือนกำลังคำนวณหาค่าสรุปในสมองขณะที่เปิดประตูสวน 10,000 โซฟีได้ยินเขาพึมพำ นั่นก็จะเกิดขึ้นประมาณวันกลางฤดูร้อน อะไรจะเกิดขึ้นในวันกลางฤดูร้อน โซฟีถาม วันที่ผมจะมีอายุ10,000 วันน่ะสิครับ ฮาวตอบ แล้ววันนั้นนะครับคุณยายจอมจุ้น เขาพูด หมุนตัวเข้าประตูสวนของบ้านริเวนเดล จะเป็นวันที่ผมต้องกลับไปหาแม่มดแห่งทุ่งร้าง โซฟีและไมเคิลรีรออยู่ตรงทางเดิน จ้องมองแผ่นหลังของฮาวที่มีคำปริศนาเวลส์รักบี้ติดอยู่ ถ้าผมคอยอยู่ห่างจากพวกนางเงือกเข้าไว้ พวกเขาได้ยินเขาพูดงึมงำ และไม่แตะต้องรากแมนเดรก ไมเคิลร้อง เราต้องกลับเข้าไปในบ้านนั้นหรือครับ ส่วนโซฟีตะโกนขึ้นว่า แม่มดจะทำอะไรเธอ แค่คิดถึงก็ตัวสั่นแล้วล่ะครับ ฮาวพูด เราไม่ต้องเข้าไปหรอกไมเคิล เขาเปิดประตูกระจก ข้างในนั้นคือห้องอันคุ้นเคยของปราสาท เปลวไฟง่วงงุนของคาซิเฟอร์ฉาบกำแพงเป็นสีฟ้าอมเขียวจางๆ ท่ามกลางแสงยามพลบค่ำ ฮาวสะบัดชายแขนเสื้อและวางฟืนท่อนหนึ่งลงให้คาซิเฟอร์ นางตามเรามาทันแล้วเพื่อนเอ๋ย เขาพูด ข้ารู้แล้ว คาซิเฟอร์ตอบ ข้าสัมผัสถึงมันได้